ครับ กลับมาพบกับผมนะครับกับช่องทำง่ายยากครับ วันนี้ ก็จะมา พูดถึงเรื่อง การดูรถมือสองนะครับ เอาสักเรื่องหนึ่งนะครับ สักหัวข้อหนึ่งอันนี้ที่ผมดูรถผมแล้วผมเห็นนะครับว่า เราไปดูรถมาแล้ว มันบ่งบอกอะไรได้บ้างนะครับ ตัวรถนะครับ ถ้าเราช่างสังเกตนะครับ เราก็จะได้ข้อมูลอะไรจากตัวรถนะครับ หลาย ๆ อย่างนะครับ วันนี้ก็จะมาพามาดูเรื่องระบบรองรับน้ำหนักนะครับ แหนบช่วยนะครับ แหนบช่วยนะ อาจจะมืดไปหน่อยนะครับ รถคันนึงนะครับ เข้าใจแล้วครับว่าเป็นรถที่เขาออกแบบมาไงก็บรรทุกอยู่แล้วนะครับ เขาบรรทุกอยู่แล้วล่ะมันห้ามไม่ได้เพราะเขาออกแบบมาบรรทุกครับ แต่ เราจะรู้ได้ไงว่ารถคันนี้ ทุก มามากมาน้อย ตลอดอายุการใช้งานของเขา เราจะรู้ได้คร่าวๆได้ไหมว่า มันทุกมามากน้อยแค่ไหน ทุกมาหนักตลอด5 ปี 10 ปีไหมนะครับ หรือบ่อยขนาดไหนนะครับ อันนี้จะเป็นระบบรองรับน้ำหนักนะครับ ด้านหลังเนาะ คือตรงนี้นะครับ ถ้าใครไปดูรถมือสองนะครับ ให้สังเกตตรงนี้นะครับ ปลายแหนบช่วยนะครับ ตรงนี้ครับ ถ้ารถ บรรทุกหนักๆมาเยอะ ใช้บ่อยๆ ทุกหนักบ่อยๆนะครับ เราสังเกตตรงนี้ครับ ดีๆครับ ตรงนี้ ปลายแผ่นแหนบตัวนี้ครับ มันจะค่อนข้างบางนะครับ บางแล้วก็เป็นท้องช้างนะครับ ปลายนี้ แล้ว บ่าตัวนี้นะครับ บ่าตัวนี้ก็จะโดนเสียดสีเยอะนะครับ เพราะว่ามันต้องรองรับน้ำหนักนะครับ มันเป็นเรื่องปกติของการบรรทุกหนักนะครับ นี่ครับ ดูครับ อันนี้ก็คันนี้ก็พอประมาณนะครับ ดูใต้ท้องเห็น ไหมครับ มีร่องรอยการเสียดสีนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นท้องช้างนิดนึงนะครับ สึกครับ พูดง่ายๆ สภาพรถนะครับ มันก็จะบอกเรานะครับว่า รถเรา ที่ซื้อมือสองมานะครับ เขาเจ้าของก่อนใช้งานมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตรงนี้ก็จุดหนึ่งนะครับ ให้เราสังเกตดูนะครับ ถ้าเกิดเขาไม่เปลี่ยนบ่านะ ไม่เปลี่ยนบ่าหรือว่าไม่เปลี่ยนแผ่นแหนบมาใหม่นะครับ เราเดินไปดูรถนะครับ เราก็จะเห็นเลย ว่ามันสึกมากน้อยแค่ไหนนะครับ นะครับ เนี่ย แค่ตรงนี้มันก็บ่งบอกนะครับว่าทุกมากหนักมากน้อยแค่ไหนบ่อยแค่ไหนนะครับ แล้วมันก็จะ บ่งบอกไปถึงอย่างอื่นด้วยนะครับ เฟืองท้ายนะครับ เกียร์เครื่องนะครับ มันก็จะบ่งบอกว่าเฟืองท้ายอาจจะเริ่มไม่ดีแล้วหรือเปล่าใช้ผ่านการใช้งานมามากแล้ว เกียร์ก็ ผ่านการใช้งานมามากแล้วนะทุกของหนัก อาจจะทำงานหนักเครื่องยนต์ก็อาจจะสึกหรอเยอะนะครับ มันเป็น ตัวบ่งชี้หนึ่งนะครับ ว่าบ่งบอกถึงหลาย ๆ อย่างนะครับของรถ เพื่อที่ได้เป็นการประเมินนะครับ การตัดสินใจนะครับ ว่ารถคันนี้เราจะเอาหรือไม่เอานะครับ ถ้าเขาไม่เปลี่ยนซะก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะบอกได้นะครับ ว่ารถเรา ที่ไปดูนะครับ เป็นสภาพแบบไหนนะครับ แต่ เราก็ต้องดูองค์ประกอบอย่างอื่นนะครับ ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าดูจุดนี้จุดเดียวนะครับ แต่ว่า ให้รู้ไว้ว่าเป็นจุดหนึ่งนะครับ ที่เรา ใช้สังเกตได้นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ไม่ได้เก่งอะไรนะครับ แต่ว่าเห็นแล้วก็ สังเกตแล้วก็ คิดตามนะครับอ๋อว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วก็ มันจะ ไปเป็น บ่งบอกอะไรเราได้นะครับ สภาพรถ เป็นวิธีการนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ใครมีอะไรก็ แชร์มาคอมเมนต์มานะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวจบเพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับผม